เธอวันนี้ฉันสิออกตามล่าอีกแล้วจ้า ฉันสิไปขุดแมงจิ้งหรีด หรือแมงจิล่อหรือแมงจิโป่มนะคะ แล้วแต่ภาษาแต่ละถิ่นเพิ่นเรียกเนาะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่าฉันน่ะสิขุดได้หลายบ่ฉันสิได้จักโตนะจ๊ะมันจะเป็นยังไงมันอยู่ยังไงเนาะว่ามันเวลาไปหาไปขุดเนาะมันจะอยู่ยังไงมันจะลึกไหม เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะเนี่ยเราจะไปขุดเนี่ยแหละค่ะ ในพื้นที่แถวๆนี้แหละ
นี่นะจ๊ะเดินมาเดินมาก็เห็นแล้วขวยมันก็สิเป็นจั่งซี้นะคะ จิล่อมันสิอยู่ในขวยแบบนี้มันจะอยู่ในรูนะคะ ถ้ามีดินที่เป็นขุยๆขึ้นมาแบบเนี้ย มันก็จะอยู่เราก็จะขุดทำการขุดเลย มันไม่ลึกนะคะ เนี่ยใกล้จะถึงแล้ว ขุดไปแบบเนี่ยประมาณนี้เลยจ้ะ ก็ได้แล้วเจอตัวมันแล้วเนาะนี่อยู่ข้างใน จากนั้นเราก็สิเดินเลาะหาไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอแบบเนี้ยเราก็จะทำการขุดค่อยมีพนักงานขุดประจำตัวนะจ๊ะ ข่อยสิมีหน้าที่แค่ไปล้วงล้วงเอาออกจากรูมันเนาะ อืม พนักงานขุดเพิ่นก็สิขุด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 ไว้ให้ข้อย ข้อยก็สิไปล้วงเอามาใส่ขวดนี้ นี่จ้ะ โอ้ เป็นตาสะออนจ้ะทุกคน บาง บางหลุมนะ บางรูนะ มันจะมีอยู่สองตัวเด้อ นี่ตัวมันแบบ อื้อหือ เป้งๆแบบเนี้ย วิถีชีวิตของไทบ้านไทบ้านนะจ๊ะ นี่ก็ได้ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็สิขุดต่อไปอีกเนาะ แล้วเราจะมาเบิ่งว่าเราได้หลายบ่ นี่จ้ะ พนักงานขุดก็ทำงานอย่างต่อเนื่อง ข้อยก็เป็นคนที่สิไปเอาออกมาจากรูแบบนี้ นี่ อ่อนซอนให้พี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตบ้านเฮา สุทางหาอยู่หากิน เอาค่อยๆงัดเพิ่นออกเนาะ อันนี้เพิ่นออก อันออกยากแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ นี่ได้แล้ว แล้วข้อยก็สิเอามาเก็บใส่ขวดแล้วก็มาเบิ่งกันนะจ๊ะ ท้ายคลิปนี่จ้า ผลงานวันนี้ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ ในการขุดในวันนี้ก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ ฝากติดตามในเด้อ ช่องสาวสกลจ้า